เค
สวัสดีครับ มาพบกับออสพากินนะครับ ในช่องของฟินแลนด์ไทยการ์เด้นครับ วันนี้เราจะมารีวิวข้าวกล่องนะครับ วันนี้ซื้อมาสองกล่อง ให้ต้นกล่องหนึ่งออสกล่องหนึ่งเนาะอันนี้ต้นกินพริกแกงหมูกรอบนะครับ ไข่ดาว ไข่ดาวนี่มาเจียวเอาที่บ้านครับ มันจะขี้เหร่หน่อยอ่ะ
ต้นชิมดิ
อืมอร่อยครับ
เป็นไงรสชาติอะ
อร่อย
เจ้าประจำติ
เจ้าประจำครับอร่อย
แล้วกองเท่าไหร่ล่ะเนี่ย
กล่องเท่าไรอะ
ผมก็เลยสี่สิบห้า
สี่สิบสี่ห้า
สี่สิบห้า
สี่สิบห้าติเออ
อืม ได้หมูได้ไข่ดาวครับ
โอ้เออบ่ได้ไข่ดาวเลยแต่หมูออดมาทอดเอง
ไข่ดาวนี่ ไข่ดาวมาเจียวเอง
อ๋อครับ
น่าอีใส่เข้าให้อีกจากหน้อยเนาะแพงไปหน่อยนึงถ้าเป็นแม่น่ะ
ครับ
เพราะว่าใส่กองใหญ่ใส่เป้าแต่ทีนี้สำหรับคนกินหลายๆแล้วอีบ่อิ่มเนี่ยใส่ข้าวเพิ่มอีกหน่อยก็ดีนะสี่ห้าบาทบ้านนอกเฮาอำเภอลมเก่าแต่ก็บ่เป็นหยังหรอกอาจอีเพิ่นใส่มาเท่านี้สำหรับคนกินน้อยๆอันนี้เว้าไว้ซื่อๆอ่ะออดต่อ
ของออสนี่เป็น
กะเพราหมูหมู
กะเพราเครื่องในไก่
อืม
กะเพราเครื่องในไก่วันนี้อยากกินเครื่องในไก่ครับเนี่ย
อืม
วันนี้กรึบๆดีนี่มีกลิ่นมีตับไก่แดดนิดนึง
อืมแล้วอืมอืม
ก็ชอบรสจัดเนื้อก็ใส่พริกเยอะนะครับ
อืม
ไข่ดาวขี้เหร่เจียวเองครับวิธีกินไข่ดาวจะแยกไข่แดงไว้ก่อน
อืม อืม
แล้วเราก็จะกินไข่ขาว
แล้วทีนี้การกินข้าวกล่องนี่มันสะดวกสบายหรือว่าประหยัดหรือบ่ประหยัดหรือว่าจั่งใด
มันไม่ประหยัดแม่แต่ว่ามันเร็ว
มันเร็ว
รวดเร็วมันได้กินเลยรอไม่ต้องทำอะไรเตรียมอะไรเตรียมของแต่ว่าข้อเสียมันก็ไม่ประหยัดแม่
ถ้าเราไปซื้อหมูนี่เครื่องกิกิโลนึงหรือว่าร้อยหนึ่งนี่แหละ
ร้อยหนึ่งคือครึ่งกิโลโอ้เยอะ
ร้อยหนึ่งเราก็ผัดได้หลายจานเนอะได้หลายจานอยู่แม่นบ่
เยอะแม่ใช่
แต่ทีนี้เราก็ต้องมาเตรียมเครื่องเตรียมอย่างก็พอๆกันเอาลองตักอีกคำหนึ่งแล้วชิมนี้รสชาติเป็นไง
ใช่ อืม
อ่ะตักเยอะๆหน่อยอืมอืมแซ่บบ่ล่ะ
อืม อร่อย
อ๋อเราบ่ได้บอกร้านเพิ่นแล้วเนาะ
ครับ
หรืออีบอกร้านบ่บอกก็ได้วะเออบ่ได้บอกบ่ต้องบอกร้าน
ไม่บอกเดี๋ยวคนไปอุดหนุนร้านแล้วจะรอคิวยาว
อืม
ไม่บอกดีกว่าหาเอาเองนะครับ
อืม อืม
ในหลุมเก่านี่แหละ
อืม
อยู่ตรงไหน
สี่สิบห้าของออดก็สี่สิบห้าหรือ
ครับ
อ่าของต้นก็สี่สิบห้าหรือ
ครับ
แล้วออดว่าได้ข้าวน้อยหรือมากสำหรับแม่ว่าถ้าคนตัวอ้วนนะให้ข้าวเขาอีกนิดเด้อถ้าผู้ใดเข้ามาเบิ่งคลิปนี่ร้านขายขายข้าวขาวหมูอันอย่างก็ข้าวผัดซื้อมาข้าวผัดสองกองหน้าตาอย่างนี้ก็รู้ว่าเป็นของตัวเองแล้วเพิ่มข้าวให้จากหน่อยเด้อค่ะ
<laughs>
อืม
อืม แต่รสชาติดีอยู่ครับเจ้านี้ก็ผัดผัดอร่อย
เออ แล้วอิ่มอะไรเงี้ย
ก็อิ่มอยู่ไหม
ฮอตมื้อสวยบ่
ฮอตอยู่ครับ
เด้โอ้แล้วลองชิมมึงน้ำตักให้แล้วก็ชิมน้ำซุปเบิ่ง
น้ำซุปกรอบหวานหวาน
อืม
นัวนัวๆครับ แล้วก็โรยด้วยผักชีแล้วก็ อะไรนะผักชีใบเลื่อย
อืม อืม
ถ้าไปนั่งกินที่ร้านก็น้ำซุปก็จะร้อนๆนะครับ
เด้ อืม
อันนี้ตักใส่ถุงมามันก็จะเย็นเร็วหน่อย
เออแล้วก็ลำไยนี่ออดซื้อลำไยมาพร้อม กิโลเท่าไหร่เนี้ยลำไยลูก
อันนี้เขาบอกคัดพิเศษโลสี่สิบเนี่ย
หรือ
ครับเนื้อมันจะกรอบๆหน่อยดีนะต้นกินยังว่าอร่อย
อืม อ๋อ หรืออืมอืมเนี่ยเนี่ยเนี่ยสี่สิบบาท
ดี สี่สิบบาท
เมืองไทยเฮานี่อุดมสมบูรณ์เนาะอยากกินหยังก็ได้กิน
ครับ
ปันว่า อันนั้นพอปันว่าโล อันหยังก็ปันว่า โลกออนไลน์ติอยากกินหยังก็สั่งได้กินโลด เนี่ยออกไปตลาดบังบังเอิญโชคดีดูหน่อยหนึ่งค่ะบ้านอยู่ไกลตลาดเด้ บ่ไกลปานใดขี่มอไซค์ไปประมาณ บ่ถึงสองร้อยเมตรหรอกก็ถึงตลาดแล้วสะดวกสบายอยู่โซนนี้นะคะ แล้วล่ะผู้ใดไปซื้อกับข้าวกับน้ำอยู่ตลาดลมเก่านี่มีทุกอย่างเด้อค่ะลมเก่านี่บ่แม่นกระจอกเด้อค่ะ มีอาหารการกินมีผลไม้รากไม้อุดมสมบูรณ์หมดมื้ออาหารหมดมื้อพืช ผัก ร้านค้าก็มีถ้าผู้ใดอีเฮ็ดกับข้าวฉุกเฉินหรือว่าอันอย่างเงี้ยมีแม่ค้าขายประจำอยู่ร้านขายผักขายปลาลุงปลาร้าขายพริกขายเกลือขายหมูมีอยู่ค่ะอยู่ในในในตลาดสดนี้น่ะ แต่ตลาดเช้าเพิ่นก็วายแล้วตลาดเช้านี่เพิ่นสิเปิดประมาณตี ตีสี่ประมาณตีสี่คนก็มาหลายแล้วไปจนถึงเจ็ดโมงแปดโมงแปดโมงก็วายได้แล้วค่ะเก้าโมง ก็แม่ค้าก็เริ่มเก็บของแล้วแม่ค้าแม่ค้าแบบแม่ค้ามาบ่แม่นแม่ค้าแม่ค้าประจำแม่ค้ามาซื้อของไปขายใน บ้านอย่างเงี้ย แล้วก็อีมีตลาดแลงใช่ไหมออดมีตลาดแลงแม่นบ่
ครับ
ตลาดแลงนี่ก็มีอาหารการกินหลายอย่างที่ออดลองเว้าให้แม่ฟังด้วยออดเคยขายของอยู่แถวนั้นนะ มีอาหารอร่อยอร่อยบ่
มีครับ
อืม
อาหาร อาหารพื้นบ้านพวกหมกพวกอะไรนะครับเยอะมากแล้วก็ พวกของกินเล่นอาหารข้าวแกง เขาจะทำมาขายกัน เยอะหลายเจ้าอยู่ครับ เหมือนขายแข่งกัน
อืม
มีให้เลือกเยอะครับแล้วลองมาเดินดูนี่โอ้โห ได้ของกินกลับบ้าน
อืมอืมอืม
มีร้อยหมดร้อยมีพันหมดพันนะมาเที่ยวตลาดลมเก่าแล้วระวังหมดตัว
อืมและอืม แล้วแม่ได้ยินข่าวมาว่า คนลมเก่าเนี่ยอาหารนี้ต้องหนึ่งสะอาดแม่นบ่
<laughs> เม่นครับ
สองต้องอร่อย
อร่อย
สามราคาต้องพอดี
พอดีใช่
เออนอกนั้น ถ้ามาขายนี่ถ้าไม่ได้สามอย่างนี้อยู่ค่ะเป็นแม่ค้าขายไม่ได้นาน
ใช่
ที่หล่มเก่าโดยเฉพาะหล่มเก่าเท่าที่ทราบมานะคะ
ครับคนหล่มเก่าจะควบคุมคุณภาพอาหารเองฮะคนคนมาเที่ยว
ใช่
ก็จะได้รับอานิสงส์ไปด้วย
ค่ะ
คนมาเที่ยวก็จะได้อาหารดีสะอาดคุณภาพเยี่ยม
แล้ว
ราคาเป็นกันเอง
อืม อืม
สมเหตุสมผลไม่แพงเกินไป
แล้วก็ทำวันต่อวันนะคะอาหารที่หล่มเก่าไม่มีตกค้างนะคะ
ใครเอาคนไอ้ข้าวค้างมาขายก็ขายไม่ได้ครับ
อืม
ก็เจ๊งไปครับ
คนที่นี่ คนที่หล่มเก่านี่ เป็นคนที่แบบไม่ไม่ใช่เป็นคนเลือกกินนะคะ
ครับ
แต่ประเภทที่ว่าอย่างที่บอกมาสามอย่างคือต้องสะอาดอร่อยราคาก็ปานกลางซื้อได้อย่างเงี้ย
ครับ
ก็อยู่ได้ค่ะ แต่ถ้ามาขายเกินราคา แล้วทั้งไม่อร่อยแล้วทั้งไม่สะอาดนี่ม้วนเสียกลับบ้านได้เลยค่ะ เพราะคนส่วนมากนี่
อ๋อ
จะทำอาหารกินเองที่บ้าน แล้วก็ส่วนน้อยที่ไปซื้อกินที่ตลาดอาหารสำเร็จก็คือ อ่าพวกท่านท่านทั้งหลายที่ไม่มีเวลาอย่างเช่นเจ้าคนนายคนพวกครูบาอาจารย์ข้าราชการ ต่างๆที่รีบไปทำงานเพราะฉะนั้น ในกลุ่มบุคคลเหล่านี้ท่านก็จะเลือกซื้อแต่อาหารที่ดีมีคุณภาพพร้อมจ่ายได้นะคะ
ครับ
อันนี้ไม่ได้มาวิจารณ์อะไรพูดเรื่องจริงค่ะ แล้วก็อะไรอีกอะกำลังจะบอกว่าอะไรนะตลาดลมเก่าของเราร้อยปีนี่อยู่กับเรามานานนะคะ มีพืชผักผลไม้เยอะแยะไปหมดสดๆนะคะ
มี
จ้ะมี
มีผลไม้ตามฤดูกาลขายเนี่ย
ตามฤดูกาลขายตลอดเลยอย่างเช่นนี่ลำไย
อืม ลำไย ทุเรียนถ้าหน้ามันนี่โอ้โหคนขายกันเต็ม
อืม หรือ
เขาจะขายกันทุกร้านแล้วก็ขายได้ทุกร้านเพราะว่าแต่ละคนเขาก็คุมคุณภาพของตัวเอง
อืม แล้วออดคิดว่าคนหล่มเก่านี่มีเงินซื้ออาหารการกินช่วงโควิดนี่เดือดร้อนกันไหม
ก็มีเดือดร้อนบ้างครับแต่ว่าทุกคนก็ ก็ต้องเขาเรียกอะไรนะเอาเอาตัวรอดตัวเองนะครับ เขาเรียกจัดสรรปันส่วนในการใช้เงิน
อืม
เราก็ไปทำงานหาเงินมาแล้วก็ใช้ซื้อของที่จำเป็นช่วงโควิดพอเศรษฐกิจเริ่มดีก็ ก็จะกลับมาขายดีเหมือนเดิม
อืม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 
แต่ช่วงนี้คนก็เริ่มเยอะแล้วนะครับคนก็เริ่ม
เริ่มเยอะแล้วเนาะที่ตลาดอืมอืมอืม
เริ่มเศรษฐกิจเริ่มดีขึ้นนะ หาหาเงินได้ โควิดมันเริ่มซาลงแล้ว
แล้วอยากจะฝากบอกคนที่จะมาท่องเที่ยวภูทับเบิกว่าว่าจะต้อง มาซื้อของที่ตลาดลมเก่านี่จะต้องมาแบบมีช่วงไหนอาหารการกิน
ก็มีช่วงเช้ามืดเลยครับสมมติมาถึงเช้ามืดก็ จริงๆก็ตลาดเขาเริ่มมาตั้งกันประมาณตีสามเพราะว่ามีรถเร่ฮะเขามาซื้อของอะไรเขาจะตั้งเร็วหน่อย
อืม อืมอืม
ตั้งแต่ตีสามมาจนถึงหกโมงเช้าเนี่ย
อืมนักท่องเที่ยวถ้ามาจากที่ไกลนะคะ
ถ้ามา ได้มาซื้อแต่เช้าได้เลย
อาหาร มาซื้อแต่เช้าได้เลยแล้วช่วงเย็นก็มีของอาหารเย็น
ครับครับของเต็ม มีตลาดเย็นก็ตั้งแต่สี่โมงเย็นไปจนถึงหกโมงเย็น แต่ว่าถ้ามาช่วงประมาณ พีคๆเลยแม่ค้าเต็มนี่ก็ประมาณห้าโมงฮะห้าโมงจนถึงหกโมง
โอเค
หกโมงเริ่มสา
แล้วที่อำเภอหล่มเก่านี่มีคลองถุงคลองถมอะไรเขาไหม
ก็มีทุกวันอังคารครับคลองถมอยู่ตรง อ่าอะไรนะทางไป ทางไปห้วยมะเขือครับ
ทางทางเอออืมเลยวังเวิร์นไปแยกเออ
ไม่ไกลเท่าไหร่ เลยบางเวิร์นไปนิดเดียว
ตรงแยกวัดเข้าเข้าวัดวังเวิร์นเออใช่
อ่าใช่ครับ ตรงนั้นจะมีคลองถมทุกวันอังคาร
อืม
ถ้าเกิดว่ามาซื้อก็
อืม
ช่วงก็จะเป็นช่วงเย็นครับที่เขาตั้งร้านกัน
ค่ะ
ถ้าเกิดใครขึ้นมาพักแล้วก็ เป็นวันอังคารก็ลงมาตลาดคลองถมได้ครับถามตัง ถามคนข้างทางก็ได้ครับว่าไปคลองถมไปทางไหนเขาก็ชี้ถูก
ค่ะ
แล้วก็ขับรถไปไม่ยากครับ
ค่ะแต่ถ้าหากใครสนใจอยากจะรู้ก่อนล่วงหน้าว่าคลองถมที่ตลาดหล่มเก่ามีอะไรขายบ้างลองเข้าไปดูในช่องฟินแลนด์ไทยการ์เด้นนะคะมีอยู่คลิปหนึ่งนะคะ ที่เอ่ออะไรนะเที่ยว อ่าคลองถมหล่มเก่านะคะ
เพื่อ รีวิว
รีวิวนะคะคลองถมหล่มเก่ามีอยู่คลิปหนึ่งค่ะอยู่ที่ช่องนี้นะคะฟินแลนด์ไทยการ์เด้นนะคะจะเห็น
ของขายเยอะมากครับ
ของขายเยอะนะคะทดลองลองดูก่อนก็ได้ค่ะดูในคลิปก่อนก็ได้นะคะ แล้วก็ไปหลังจากนั้นนะลองถ้าจะไปตลาดจริงก็วันอังคารค่ะอืม
อืม
อืม แล้วหลังกินข้าวแล้วออสทำอะไรเปลี่ยนเรื่องก่อน
อืม
ทำอะไรวันนี้
เออ ก็แม่บอกว่าจะพาไปอะไรนะหว่านหว่านผัก
หว่านผัก
หว่านผัก
แล้วก็จะทำ รีวิวหน่อไม้การเพาะชำหน่อไม้ไผ่
อืมเอามา
ตอไผ่ที่เราเอามาน่ะเดี๋ยวจะรีวิวให้ดูนะคะ โอเคนะคะให้ออสกับต้นกินข้าว กันให้เรียบร้อยก่อนอ้าว
เนอะ
โอ้ต้นล่ะจะหมดแล้วยังลูก
หมดแล้วครับ
อ๋ออร่อยไหม
อร่อยครับ
อ๋ออร่อยอืมโอเค
อืม
โอเคออสจบ ปิดคลิปหน่อย
เออฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามนะครับช่องฟินแลนด์ไทยการ์เด้นสวัสดีครับ